กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับหมวกกันน็อค ZEUS Helmet นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นโมเดลหมวกเปิดหน้านะครับผมตัวนี้จะเป็นโมเดล 611 นะครับ ตัวนี้สีนะครับจะเป็น Metalline Black นะครับผมสเปคหมวกตัวนี้จะเป็นแว่น 2 ชั้นนะครับผมโดยที่ชิลหน้าด้านนอกนี้จะเป็นชิลใส แล้วก็ด้านในก็จะมีแว่นดำ วิธีการใช้งานก็ง่ายครับผมมันจะมีก้าน อยู่ตรงนี้นะครับเป็นก้านให้เรายกขึ้นแล้วก็ดันมาข้างหน้าเพื่อใช้งาน ยกขึ้นอีกครั้งเพื่อเก็บดันไปข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านบนก็จะมาพร้อมกับช่องลมด้านบน2จุดนะครับด้านซ้ายกับด้านขวา ด้านหลังตรงนี้เป็นลมโฟออกก็ไม่มีกลไกอะไรนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นตะแกรงลมนะครับผมเพิ่มความโปร่ง ตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐาน DOT นะครับผมแล้วก็มอก.แล้วก็ ECE นะครับโดยน้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงานจะอยู่ที่ประมาณ 1,380 กรัม เดี๋ยวผมให้ดูใต้หมวก สำหรับรุ่นนี้สายรัดคางจะเป็นแบบ กิ๊ฟล็อคนะครับ อันนี้คือนวมด้านในนวมด้านในสามารถถอดซักได้3ชิ้นแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง แล้วก็สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับแต่ว่าถ้าเราจะติดตั้งบลูทูธใช่ไหมมันจะมีตรงนวมแก้ม ให้ดูนวมแก้มตรงนี้นะครับมันจะมีซอง มันทำเป็นซองไว้สำหรับเอาหูฟังบลูทูธ ยัดเข้าไปด้านใน ตรงนี้ แล้วก็ติดก็คือตัวนี้มันจะไปติดที่นวมไม่ใช่ติดที่ตรงเปลือกหมวกนะครับ ส่วนใหญ่คือเขาจะทำเป็นช่องเว้าติดไปให้ แต่รุ่นนี้ทำมาแปลกออกมาหน่อย ก็สำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวผมให้ดูลายอีกครั้งนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับตัวนี้เป็นตัวโมเดลเปิดหน้านะครับผมเป็น611ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้าง แล้วก็ด้านบน สีเงานะครับตัวนี้จะเป็นสีเงาทั้งใบ แล้วก็ด้านหน้า ก็สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ